พีชีพมากเลย มือข้างหนึ่งถือกล้อง มือข้างหนึ่งถือปลา ขากล้องมีไหมมี <laughs> อยากให้เห็น background ข้างหลัง ที่รักอย่ามา ทุกคน เมนูง่ายๆของเราวันนี้นะคะ ปลาทอด เดี๋ยวแป๊บนึงกบจะย้ายกระทะก่อน ชุบ เธอ เตาไม่ปิดไหมคุณอำนาจเลิกงานมาพอดีเลยทุกคน วันนี้กบก็จะกินง่ายๆ ปลาทอดแล้วก็คนละหนึ่งตัวนะทุกคนนี่ให้ดูแจ่วพริกนี้พี่นาชอบมากเลยสามีกบชอบ กินกับปลาทอด ก็จะมีพริกผงนะพริกผงบ้านกบเรียกพริกผง บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไร <laughs> บ้านกบเรียกพริกผง ก็จะมีพริกผง แล้วก็ผงชูรสนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียกนิดหน่อย กบก็จะหั่นหอมแดงนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยพูดนี่ขนาดกบพูดกบก็ยังน้ำลายไหล ในวันที่เราไม่รู้จะกินอะไร ปลาทอดช่วยเราได้นะทุกคนนะคะ <laughs> ในวันที่เราไม่รู้จะกินอะไรปลาทอด คนละหนึ่งตัวช่วยเราได้ถามว่ามีอย่างอื่นอีกไหมถ้าเราจะทำมีค่ะ กับข้าวก็อาหารตู้เย็นมีอะไรเยอะแยะเลย นี่แหนมของกบก็ยังอยู่ตรงนี้ เอาไว้น้ำลายไหล กบทำแหนมนะทุกคน มันเป็นแล้วแหละ ภาษาไทยภาษาอีสานว่าเป็นหมายความว่ามันเปรี้ยวแล้วค่ะ ทุกคน แต่ว่ากบยังไม่นี่กบก็จะเอามาย่างหรือมาทอด กบชอบแหนมใส่หนังนะหนังมัน โอเคค่ะ ก็เป็นคลิปทักทายสั้นๆนะคะ เอาปลาทอดมาทักทายทุกคนมื้อเย็นของพวกเรานะคะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอำนาจ
ครับผม
<laughs> บ๊ายบายค่ะคุณอำนาจ
ครับผม
<laughs> รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนที่รัก
ครับ
be careful อ๋อ
ครับผม
หนูเอาหนังหมูซื้อหมูสามชั้น ไม่ใช่หมูสามชั้น หนังหมูมาจากร้านจีน เพื่อจะมาทำแหนมนี่แหละ คุณอำนาจมาให้ดิแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บหนูต้มใช่ไหม มันก็นี่ทุกคน หนูต้มเสร็จ มันก็จะได้เป็นกากหมูด้วยนะทุกคนส่วนหนังอะ่ะ กบเอาไปทำแหนมไง พอซื้อมันอะมันก็จะได้แบบติด มันไม่ได้แบบเป็นหนังเลยไง ทุกคนมันติดไขมัน มันติดมัน มันติดเนื้อมาด้วยกบก็เอามาทอดกินกับส้มตำคือจะแซ่บเนาะทุกคน ไปแล้วค่ะ พูดยาวละไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ คุณอำนาจบ๊ายบายค่ะ ทุกคนบ๊ายบายนะคะ คุณอำนาจกินข้าว กบกินข้าวเสร็จทุกคนกบทำแซนด์วิชโบราณ
โบราณถึงปีไหน อยากจะรู้
<laughs> มันบอกเขาเรียกว่าแซนด์วิชโบราณหนูจะให้หนูพูดว่าอะไร
มีบอลลูน